ไอ้ดิ อะไรเจ้า เราเลยอ่ะเฮ้ยมาโดดว่ะมาโดดขึ้นว่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าแก้มมา นี่ละกันได้มาเหรอมั่นๆวะ บ่หาเลย ก็ต้องกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับวันนี้มีช่องช้างซิ่งอีกแล้ว วันนี้เราก็จะเดินทางไปหาขี่รถเล่นกัน 3-4 คันแล้วเราก็จะ เขาเรียกอะไรนะ จับจีด้วยวันนี้จะลองจับจีมือถือดูว่ามันจะวิ่งเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นจีให้ดูทุกคนวันนี้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะดูลงดูรอบ ไล่รถไปเรื่อยๆหาไปเรื่อย เร็วจะปะ รอบไปอยู่ประมาณ ตอนนี้รอบอยู่ประมาณ 8,000 8,800 นะครับทุกคนยังไม่ถึง 9,000 แต่ละ แต่มันก็ดู น่าจะไปอยู่นะ ตอนนี้เราไล่เป็น 19 4 เมตรแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นวิ่งเป็นไงนะครับ ไป let's go ดูรอบดูรอบ เออ อันนี้พอได้ป่ะอันนี้พอได้ป่ะ นี่พอได้ป่ะ เฮ้ยรถเองมันน่าขี่แบบ140 150แล้วเหรอวะมันบิดไม่หมดแล้วนั่นน่ะหรอ เฮ้ยอันนี้รอบน่าสนใจว่ะทุกคน ถือว่าพอได้สูสี <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย ไอพี่โอมันเห่าอ่ะ ฟันงงได้กี่ เอ้ย โดนคิกเหรอ จะโดนคิกสวนอ่ะ จะโดนคลิกสวนอ่ะ ไอ้ดิ เอาไปดูไปดู โอ้กูยังไม่บอกก็ได้วะกูดูก่อน อะไรเจ้า เอ้ยไอวิวมันเอาว่ะ ไอวิวมันเอาว่ะ <laughs> คลิกก็แรงอยู่เนี่ยน่าจะมี106อ่ะ หน้าไมค์อ่ะน่าจะมีราวๆ160อ่ะทุกคน หมอแม่งคนเดียวนั่นแหละ เรื่อยๆว่ะทุกคน อันนี้แบบมาเรื่อยๆว่ะ อันนี้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆน่าจะลดอีกสัก2 กรัมน่าจะโอเคว่ะทุกคน2 กรัมน่าจะได้ว่ะ อันนี้ก็มาเนี่ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่า เดินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ดูเท่าไหร่ เมื่อกี้น่าจะแรงกว่ารอบที่แล้ว171นะทุกคนยังไม่ได้ไกลเท่าไหร่เลย เนี่ย171.3ระยะทางยังไม่ไกลเลย เดี๋ยวเราลองลดอีกสัก2 กรัมดู ดูนะดูนะ ทุกคนว่าเป็นไงวะเราคิดเดี๋ยวเราเขาเพิ่งเบียดกันเล่นกันนะ แบบชนหลักอ่ะ160อ่ะยังตามไม่อยากจะทันเลยอ่ะ160ยังไม่ทันนะทุกคนดูดิ นี่นะทุกคน ไอ้พันเสียเหลี่ยมไม่พิวอ่ะ น่าจะโดดไปขึ้นว่ะเราเลยอ่ะเฮ้ยมาโดดว่ะมาโดดขึ้นว่ะ พันแม่งกำอ่อนว่ะโอ้ โอ้ยอย่าสับเกียร์แล้วก็ ไอ้บิวโดน โอ้ ยเอ้ยคนจะข้ามถนน คนจะข้ามถนนแหมเมื่อกี้เนี่ยทุกคนโอ้โห ไอ้บิว ไอ้บานขับโง่อ่ะทุกคนแต่ว่ามันร่อนว่ะทุกคน เราต้องไปโมดิฟายใหม่ว่ะ เฮียแม่งร่อนว่ะไม่กล้าขี่ แต่ว่ารถมันร่อนว่ะทุกคนแบบเวลาเกียร์สี่ลอยๆอ่ะ เดี๋ยวต้องเซตโช้คหน้าใหม่นะครับ แม่งจะตีมวยอ่ะทุกคน อันนี้รถเรายังไม่ได้จูนไม่ได้เลยนะทุกคนคันนี้บางโลมนะ แม่งใส่ทั้งสองคันแหละขี่ไปไล่ไปเทสไปมันอย่างเดียวอ่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าแก้มมา ไอ้เหี้ยรถไม่ได้จูนแม่งใส่อย่างเดียวไอ้สัตว์แก้วขามืออีกแล้ว ฮะ เออ เออ รถไม่ได้จูนเนาะใส่ขามือ
เป็นเนี่ย มันเงียบเลยบ่
บอลมันเกี่ยวตอนไหนพรนี่ล่ะเอาว่าเบรกคือเอาอ่ะ ไปครับขึ้นรถ <laughs> มาสิลั่นอินเนี่ยแต่ว่ามันไปลอยไป ไอ้แบบลากสุดเกียร์พี่อ๋อแต่ว่าเมงรอหนาฝืดแต่ว่า ที่จริงอะทุกคนผมว่าจะบอกน้องเอามาลาดินแล้ว แต่ว่าก็ใส่เต็มกราฟอะ เย็นเย็น เย็น นี่ละกันได้มาเหรอมันวะ บ่หนาเลย
มัดว่าเป็น ที่ จังน้อยหน่ะได้คู่กันขึ้นมาทั้งนี้
มันเงียบดีวะ
น่าจะเงียบเลย ไม่ได้จูนหยังเพิ่มเลยเด้แบบว่าใส่เดิมๆเลยอะ มันน่าจะน้ำมันบางอะ ไปทุกคนขี่พังแล้วก็เดินทางต่อโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าโกโดนนะ
ไม่โดน
โกโดนนะตอนผมขี่อ่ะ
ไม่โดน
แมงบักเฟี้ยวโดนนอนเขายางขามถนนแหมกูแปะมันไส้แหมเมื่อเห็นบอกคนขามถนน อยู่มองกันที่ว่าสามแยกที่ว่ามันนั่นอยู่นั่นนะที่ว่ามึงโดดนอนพอดีอ่ะตอนมึงโดดนอนคนยางขามพอดีเลยเออ เป๊ะจำเนาะ ก็เลยยกรถกูแมงยุ่งสี
บ่พี่แน่เห็นแต่ทางขวาไหม
บ่รู้อ่ะแต่ว่าแบบกำลังอีช็อตเลยวืดขึ้นมาคนแมงยาง
ไปเฮ็ดมาไหม
แต่ว่าตอนไหนขี่แบบว่ามันคือเดินหนีเถอะวะ
บ่
แบบว่า
ตอนไอ้